โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ นายวัลลภ โควินทสุต ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ เสนอ ใคร ๆ ก็ไปห้องเรียน Back to Classroom นางสาววชิรนุช พรหมภักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง นางสาวฤณชา ศิลาจันทร์ เลขานุการกลุ่มเครือข่ายดอนจาน และนายภูบดินทร์ หัตถนิรันดร์ ศึกษานิเทศก์ ร่วมด้วยนางสุธัญญา พันลักษณ์ นางส่งศรี นาถมทอง และนายรัชพงษ์ ศรีมามาตย์ ศึกษานิเทศก์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ติดตาม ใคร ๆ ก็ไปห้องเรียน Back to Classroom โดยการสังเกตชั้นเรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก Active Learning
คือเป็นตาย้านวะสีดำดำ
ไปเอาปากกามา
เทียบเลยผมบ่สีดำ
เอาอัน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 นั้นมา
การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต
ดินน้ำมันใช่ไหมเอาไปส่องใช่ไหม
เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการนิเทศติดตาม
เกิดเงา ลองไหมเนี่ยไอ้ก้อนตัวเนี้ยกับเงาเนี่ยเหมือนหรือต่างกัน
โรงเรียนได้มีการวางแผนดำเนินงาน ตามกิจกรรมที่วางไว้
เหมือนกันตรงไหน
อย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ
รูปร่าง
ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรม Active Learning
อ่ารูปร่างเป็นยังไง น้ำมันเป็นยังไง
และสังเกตชั้นเรียนนางสาววารุณีทิพย์ประมวล
แล้วเงาเป็นยังไง
วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ปหก
ทรงกลมเหมือนกัน อ่า แล้วมีมีอะไรต่างกันไหมคะ มีอะไรต่างกันไหม สีวัตถุก้อนดินน้ำมันสีอะไร สีเหลือง แล้วเงาสีอะไร สีดำ
ค้นพบว่า การสังเกตชั้นเรียน
วัตถุ
นักเรียนนำเสนอแนวคิดได้อย่างมั่นใจ
ดินน้ำมัน
ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสอดคล้องกับวัตถุประสงค์
ตำแหน่ง วาง ตำแหน่งการวางอุปกรณ์
ใช้กระบวนการกลุ่มให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม
ไฟฉายไฟฉาย
จนบรรลุวัตถุประสงค์ สอดคล้องนโยบายสพฐ
ดินน้ำมันฉาก
องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข
รูปร่างส่วน ที่รับแสง
ควิกวิน
ทรงทรงกลมรูปร่างของเงา
โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ ขอขอบคุณที่รับชมครับ